สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บอยจิรันธนินนะครับ ก็ไม่ได้อัดคลิปนานมากเลยนะครับ ในรายการนอนไหนดีอ่ะนะครับพอดีวันนี้ เอ่อมากรุงเทพนะครับ มาประชุมสองคืนนะครับ ก็เอ่อได้หาโรงแรมใหม่ๆ เพราะว่ารอบนี้พาคุณแม่มาด้วยก็เลยอยากให้คุณแม่ที่ต้องอยู่กลางวันนะครับ ช่วงที่บอยไปประชุมที่ออฟฟิศเนี่ย ได้แบบเหมือนสบายหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยหาที่พักแถวสนามเป้า ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับอารีที่ออฟฟิศบอยอยู่ตรงนั้นนะครับ จะได้ไม่ไกลกันมากอะไรเงี้ยครับ ก็มาเจอ ก็มาได้ที่โรงแรมชื่อว่า ABLOOM Exclusive Service Apartment นะครับ ก็ ปกติอะราคาจะประมาณ สองพัน บาท แต่ว่าเรือนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็คือเหลือ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งโรงแรมปกติไปพักเนี่ย เจ็ดแปดหกเจ็ดร้อยอะไรเงี้ย อยู่ดีก็ขึ้นมาเป็น เก้าร้อยเสร็จแล้วพื้นที่แคบมาก ก็เลยได้มีโอกาสมานอนที่นี่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวบอยจะรีวิวคร่าวๆเนาะว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะตัดภาพ แต่ละจุดแต่ละจุดอะไรเงี้ยครับ ที่นี่จะเป็นเหมือนบอยคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์หลักๆนะครับ แต่ว่ามันน่าจะมีห้องว่าง เขาก็เลยแบ่งให้ให้คนพักรายวันมาพักนะครับ ก็ ระยะห่างจาก บี ที เอส สนามเป้าเนี่ยแค่หนึ่งร้อยเมตร ก็คือสามารถเดินไปได้หรือมีทางลัดได้นะครับ มีที่จอดรถรูดบัตรได้ ออกใบกำกับภาษีได้นะครับ มี front เนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มียามหลายๆคนเลยนะครับ มีอาหาร service มีร้านกาแฟข้างล่างด้วยนะครับ พื้นที่ในห้องเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสาม ตารางเมตรนะครับ คือกว้างมาก จะนี่คือเป็นห้องแบบธรรมดานะ อันนี้คือเป็นแบบธรรมดานะ ถ้าแบบ deluxe ก็คือจะกว้างกว่านี้ด้วย จะเป็นเหมือนเอ่อจริงๆคือมันเป็นห้องสตูดิโอแหละ คือเป็นห้องเดียว แต่ว่าเขาจะมีเหมือนที่กั้นนะครับ เป็นห้องนอนกับห้องน้ำอยู่ตรงโน้น นะครับ ก็เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้องเหมือนห้องดูทีวี มีโซฟานะ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นเอ่อ ตู้เสื้อผ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวใบแทรก insert เป็นจุดๆให้นะ แล้วก็จะมีโต๊ะกินข้าวนะครับ ข้างๆโต๊ะกินข้าวก็จะเป็นซิงค์น้ำ จริงๆทำอาหารได้มีไมโครเวฟให้มีตู้เย็นนะครับ มีจานมีช้อน มีที่ล้างจานทุกอย่างให้เลย ก็คือเหมือนเป็นคอนโดเหมือนเป็นบ้านเลยนะครับ หิ้วกระเป๋ามาก็อยู่ได้เลย แล้วก็ในห้องนอนก็จะเลือกได้ว่าจะเป็น king size หรือว่าเป็นเตียงแบบ twin นะครับ ห้องน้ำก็กว้างขวางมาก ก็อยู่สบายเลยทีเดียวนะ มีระบบแอร์น้ำอุ่นอะไรโอเคหมด คือข้างในห้องก็จะมีตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆ อีกตู้หนึ่งด้วยนะ มีโต๊ะทำงานนะครับ อ่า ที่นี่จะมีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนสเนาะ แต่ว่า รอบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ใช้บริการนะครับ ด้วยเรื่องของโอมิครอนโควิดมันมาเนี่ยก็เลย ไม่ได้ใช้บริการนะครับ อ่า ซึ่งราคา หนึ่งพัน บาทสองร้อยก็ถือว่าโอเคนะ โอเคมากๆเลย แล้วก็ ถ้าเอารถมาก็มีที่จอดให้ ถ้าไม่เอารถมาก็มีที่ที่อำนวยความสะดวกก็คือจะมีเหมือนเป็น เป็น เอ่อ บี ที เอส ซึ่งร้อยเมตรเองครับ คือเดินไปได้แบบสบายๆเลย ก็ถือว่าเป็นโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนที่มาทำธุระนะครับ ที่แถวๆละแวกเนี้ยครับ สนามเป้า อารีอ่าไหนๆไปทำคลิปเกี่ยวกับโรงแรมแล้วนะครับ จริงๆจะมีคนถามบ่อยมากเลยว่าเป็นเซลล์พักโรงแรมหลายๆที่เนี่ย มีวิธีการหลักการเลือกหรือมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่านะครับ กับการเลือกโรงแรมแต่ละที่อะไรเงี้ย บอยก็จะมาบอกเป็นเคล็ดลับเป็น guideline แล้วกันนะครับ ก็คือเราต้องอย่างแรกเลยนะครับ เราต้องดูก่อนว่า เรามาเรามาพักโรงแรมเนี่ยด้วยวัตถุประสงค์อะไร มาเที่ยว มาทำงาน มาทำธุระ เราต้องใช้เวลาอยู่ในโรงแรมเนี่ยนานไหม อย่างเช่นมาเที่ยวเนี่ยเราอาจจะอยู่โรงแรม ช่วงกลางวัน เยอะกว่า ตอนมาทำงานหรือว่ามาทำธุระอะไรมาทำธุระมาทำงานหรือว่ามาไปออกเขตอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่แล้วใช่ไหมครับส่วนมากก็คือแค่มานอนเฉยๆอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งอ่ะหลักๆที่คนถามบ่อยเพราะว่าสำหรับบอย ไปทำงานสำหรับบอยนะ สำหรับบอยนะความเห็นส่วนตัวของบอยนะบอยเลือก โรงแรมที่อยู่ใกล้ ออฟฟิศหรือว่าสถานที่บอยไปทำงานใกล้โรงพยาบาลหรือใกล้อะไรให้มากที่สุดถ้าเกิดว่ามีที่ที่โอเคแล้วบอยเดินไปได้เนี่ยบอยจะเลือกที่นั่นเป็นที่นั่นเลย นะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือกรุงเทพอะที่จอดรถยากมากโดยโดยเฉพาะงานของบอยนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศในกรุงเทพอะไรเงี้ยที่จอดรถก็หายากแล้วก็มีค่าจอดรถแพงมากๆวันหนึ่งนี่หลายร้อยอะถ้าเกิดต้องจอดแต่โชคดีคือเขาออกให้แหละแต่ว่าเอ่อถ้ามันมีที่ใกล้ๆแล้วเราเดินไปได้แบบไม่ไม่เหนื่อยมากห้านาทีสิบนาทีเงี้ยบอยก็เลือกนะครับหรืออย่างโรงพยาบาลคลินิกอะไรเงี้ย ไม่ต้องพูดถึงเลย โรงพยาบาลประจำจังหวัดหรืออะไรครับก็คือมันจะไม่มีที่จอดรถอยู่แล้วงั้นถ้าเราเลือกได้ใกล้ๆเนี่ยมันก็จะสะดวกกับการจอดรถไว้ที่ที่โรงแรมเลยแล้วก็เดินมาทำงานได้นะครับอย่างที่สองที่ไปดูก็คือเรื่องของ budget นะครับต้องบอกว่าการเป็นเซลล์เนี่ยเขาก็จะมี budget เรื่องของค่าโรงแรมเป็น ค่าที่พักสำหรับเวลาไปทำงานให้ด้วยนะครับบางบริษัทเขาก็อาจจะให้เป็น รายวันมาเลย หนึ่งพัน บาท ก็หาโรงแรมที่ราคาเต็มที่เลยได้นะครับเต็มที่ห้าร้อยพันหรืออะไรเงี้ยให้ไม่ให้มันตรงเพื่อเราจะได้เบิกตรงนะครับสองก็คือบริษัทจ่ายเป็นก้อนรวมมาให้เลยอย่างเงี้ยเราก็จะ เลือกโรงแรมที่ให้มัน safe ที่สุดแต่ว่าคุณภาพดี ซึ่งจริงๆอะหาได้ หาได้นะ อาจจะดีกว่าบางโรงแรมที่ราคาแพงๆด้วยซ้ำแต่ต้องใช้เวลาในการศึกษานิดนึงนะครับอ่ะอย่างส่วนของบอยตอนนี้ก็คือบอยได้เป็นก้อนใหญ่ณปัจจุบันนะครับได้เป็นก้อนใหญ่ มาบอยก็จะเลือกโรงแรมที่ราคาสมเหตุสมผลแล้วก็ คุณภาพดีครับโอเคคุณภาพโอเคแปลว่าอะไรสำหรับบอยนะครับคุณภาพโอเคหนึ่งคือ ความปลอดภัยสำคัญที่สุดเลย <laughs> ความปลอดภัยนี่ไม่ใช่แค่ของเรานะเราทรัพย์สินคอมพิวเตอร์โทรศัพท์เงินทองสร้อยทองหรือ อุปกรณ์เครื่องแบบต่างๆแล้วก็รถด้วย นะครับรถสำคัญมาก <laughs> คือต้องมีที่จอดรถที่ปลอดภัยไม่ใช่แบบมีที่จอดแต่ว่าเป็นจอดข้างถนนอะไรก็ไม่โอเคห้องปลอดภัยคืออะไรบ้างสำหรับบอยนะถ้าให้ดีสุดคือมีคีย์การ์ด คีย์การ์ดรูดจากหน้าประตูข้างล่างขึ้นมามีคีย์การ์ดในห้องกลอนล็อกอย่างดีนะครับประตูอะไรอะไรต่างๆดูมิดชิดดูปลอดภัยดู ดูโอเคดูสบายใจนะครับแล้วก็มียาม มียามอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับที่ที่ตึกหรือว่าอีกสองคนที่ที่ลานจอดรถด้วยก็จะดีนะคือ หมอนผ้าห่มเอ่อผ้าปูที่นอนต่างๆเรื่องนอนเป็นหลักนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ ที่นอนไม่แข็งเกินไปไม่นุ่มเกินไปคือคุณภาพดีคุณภาพดีแบบที่ใช้เซนส์ของคนปกติรู้สึกว่าเออโอเคมันโอเคอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบโหหมอนแบนหมอนเก่าเหม็น อันนี้ก็ไม่โอเค นะครับมีลิฟต์ด้วยก็จะแบบดีมากนะครับแล้วก็ อ่าอย่างต่อไปก็คือสำหรับบอยนะ เรื่องของการจ่ายเงิน ต้องบอกว่าเป็นผู้แทนเนี่ย เราต้องสำรองเงินออกก่อนนะ จริงๆก็คือถ้ารับบัตรเครดิตด้วยจะดีมาก แต่บางทีเขาก็ไม่รับนะ ก็ต้องจ่ายเงินสดไปก็ต้องควักเงินสำรองไปอะไรเงี้ยครับผม ก็ถ้ามีบัตรเครดิตได้ก็ perfect มากเลย เสียต่างๆอะไรเงี้ยเราอยากได้ความช่วยเหลืออะไรเงี้ย ถ้าเรามีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ front ยี่สิบสี่ชั่วโมง เราจะรู้สึกว่ามันปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจมากขึ้นเลยนะครับเรื่องของปลั๊กไฟบางโรงแรมมาปลั๊กน้อยมากดังนั้นบางทีเราก็ลืมพวกปลั๊กสามตานั้น สิ่งที่ความสะดวกสบายต่างๆที่อยู่ในห้องเนี่ยครับ นอกจากทีวีตู้เย็นอะไรเงี้ยบางทีทีวีเรายังไม่ต้องการเท่ากับพวกปลั๊กไฟเลยนะ เพราะเราต้องใช้ทำงานใช้เสียบ เสียบ iPad เสียบมือถือ เสียบที่ power bank ต่างๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เช่นเอ่อไมโครเวฟไดร์เป่าผม มีให้ก็จะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะทำให้เราไม่ต้องขนของเยอะ <laughs> ถูกไหมฮะไม่ต้องขนของต่างๆจากรถมาเยอะแล้วก็รองเท้าก็ต้องขนลงไปอีกอะไรเงี้ยครับ อืมดังนั้นถ้ามีพวกนี้ได้ก็จะจะเลือกเลือกเลือกโรงแรมพวกนี้ก่อนนะครับนี่คือเรื่องของความสะดวกสบายอุปกรณ์ต่างๆที่ที่ควรมีคนถามไปว่าทำไมไม่พักที่เป็น hotel จริงๆเวลาไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดใหญ่ๆอะไรเงี้ยไปภูเก็ตอะไรเงี้ยบอยก็เลือกที่จะพัก โฮสเทลนะครับ เพราะว่าเราไปเที่ยวไงเราอุปกรณ์ของมันน้อย แต่ว่าพอมาเป็นเซลล์อะนี่เนี่ยการพักโฮสเทลไม่สะดวกกับการทำงานเลยนะครับเพราะมันจะมีแค่เตียงเล็กๆอะไรเงี้ย อืมมาทำตรงแบบ coworker ก็ไม่มีสมาธิไม่สะดวกสำคัญสำหรับบอยบอยว่าประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบสามอะไรเงี้ยกำลังดีคือหมายว่าถ้าเก็บถ้าจะเอาราคานี้นะฮะอืมก็กำลังดีเนาะส่วนสำหรับบอยนะ พวกฟิตเนส พวกสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ อาหารเช้าก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าไม่อย่างไว้คือไม่ค่อยกินอาหารเช้าอยู่แล้วเนี่ยทำไมเรื่องวิวทิวทัศน์อะไรต่างๆ ก็มาทำงานนะไม่บอยเลยไม่ซีเรียสคือเน้นแค่แบบใกล้จุดที่เราจะต้องไปทำงานในวันพรุ่งนี้ให้เร็วที่สุด จะได้ไม่ต้องตื่นเช้า แล้วการจองโรงแรมไปจองยังไงนะครับตอนก่อนไปก็มาทำงานเป็นผู้แทนยาใหม่ๆเนี่ยก็ใช้วิธีการคือรุ่นพี่บอกมาเพื่อนบอกมา หรือว่าคนที่เคยทำงานแถวนี้บอกมาต่างๆที่เขาแนะนำมาบางทีอย่างเราเป็นผู้แทนเนาะเขาจะรู้ว่าเราก็จะไปที่จังหวัดเนี้ยทุกเดือนอยู่แล้วส่วนลดให้ต่างๆนานานะครับ อันนี้คือแต่ก่อนช่วงแรกๆนะครับ หลังๆก็จะเหมือนมีแอปอ่า Traveloka บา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  Agoda อะไรเงี้ยครับผมเข้ามาเพราะว่าจริงๆคือราคามันแตกต่างกันนิดเดียวนะฮะบางแอปต้องดูดีๆนะ เพราะว่าเขาไม่ได้บวกเหมือนถูกกว่าอีกแอปหนึ่งแต่จริงๆคือไม่ได้บวกภาษี ไม่ได้บวกโน่นนี่นั่นอีก พอรวมๆไปเสร็จต้องจ่ายตังค์ครับเผลอๆแพงกว่าบางแอปอีกสำหรับตัวบอยนะบอยเลือกเป็น Traveloka เลือกเพราะว่ามันง่ายมันสะดวกแล้วก็ใช้มาตั้งตั้งแต่แรกๆหลายปีแล้วนะจนตอนนี้คือมันก็จะแบบอย่างที่บอกคือเลือกแอปแอปหนึ่งเนี่ยให้ใช้แอปนั้นเลย เพราะว่ามันพอเราใช้บ่อยๆครับมันจะมีสิทธิพิเศษส่วนลดต่างๆ จะใช้อันไหนก็ให้ใช้อันนั้นน่ะยาวเลยนะครับจะคุ้มค่ากว่าบอยก็ใช้วิธีเข้าไปดูใน Traveloka ก่อน เลือกซึ่งว่าเราเลือกแล้วทำเลสถานที่ต่างๆ รู้แล้วว่าที่นี่โอเคเนี่ย ก็ดูราคาก่อนเท่าไหร่ แล้วก็หา search เบอร์ในอินเทอร์เน็ต Google เนี่ยครับ แล้วก็โทรไปที่โรงแรม แล้วก็ทำเหมือนว่าเราจะเราจะจองห้องอะไรเงี้ย ถ้าราคามันถูกกว่า เราก็จะแต่ว่าต้องทำรายละเอียดนะว่าดูรายละเอียดดีว่ามันรวมอาหารเช้าหรือเปล่า มันมี service อะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับ ลองเทียบเทียบกันดู สมมุติว่าทุกอย่างมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะ แล้วโรงแรมถูกกว่า มันก็จะจองที่โรงแรมเลย ก็ออกปะถ้าเกิดไม่ชัวร์ไม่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 ชัวร์ว่ายังไงดีเนี่ย ก็พวกนี้ก็จะแบบเหมือนกันพลาดได้นะครับ บี ทู Hop In หรือว่า Ibis ในราคาที่เรารับได้นะครับ ไปพักโรงแรม คือบอยทำงานเซลล์อะมาสิบ สิบปี สิบเอ็ด ปีแล้วนะ มีคนถามตลอดว่าไปโรงแรมต่างๆเนี่ยเจอสิ่งลี้ลับหรือเปล่าบอยอะ ไม่เคยเจอเลยนะ ไม่เคยเจอสิ่งหนึ่งที่ทำให้บอยรู้สึกว่าที่บอยไม่เจอเพราะว่าหนึ่ง บอยเลือกโรงแรมร้อยหกร้อยหรือว่าเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เอ่อสำสำหรับบอยนะบอยว่า พักผ่อนให้เต็มที่เนาะเต็มที่ไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยตื่นมาทำงานหาเงินดีกว่าอะไรเพราะยังไงพวกนี้มันก็จะอยู่ใน budget ของที่บริษัทให้อยู่แล้ว อย่าไปดึงมาดึง เพื่อเก็บเงินจนจนเราไม่ปลอดภัยจนเรารู้สึกไม่สบายอย่างเงี้ยพอเรานอนไม่ได้ตื่นมาแล้วก็ทำงานได้ไม่ดีครับก็เสียเวลาไปอีกอาจจะต้องอยู่ต่อนานขึ้นเปลืองเงินในการพักโรงแรมเพิ่มขึ้นอีกด้วยซ้ำนะครับดังนั้นก็ ดูดีๆเอาที่แบบว่าสบายๆดีกว่านะครับผมหรือการเลือกโรงแรมอีกหนึ่งคืออย่าอย่าประหยัดเกิน เราดูอย่างอื่นด้วยดูความคุ้มค่าด้วยบางทีเงินที่ประหยัดได้มันไม่คุ้มค่ากับ ความไม่สบายหรือว่าความไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยครับ เราเอาความสบายความปลอดภัยของเราเป็นหลักดีกว่านะครับ ซึ่งไป confirm ว่าโรงแรมราคากลางๆห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีอยู่จริงเราหาได้ลองค่อยๆหาดูเนี่ยเกิดใครไม่รู้จะอะไรเนี่ยก็ต้องไปทำงานหรือทำธุระเนี่ยเลือกโรงแรมใหม่ๆไว้ก่อนก็ดี โรงแรมเก่าๆบางทีมันก็อาจจะมี อ่าเราก็ไม่รู้นะว่าจะมีสิ่งลี้ลับอะไรหรือเปล่า หลักๆถ้าถ้าเกิดไม่รู้อะไรก็เลือกโรงแรมใหม่ๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับนอกจากเรื่องของสิ่งลี้ลับนะครับ เรื่องของเอ่อทรัพย์สินต่างๆอะไรเงี้ยครับก็สำคัญนะ คือบอยอ่ะไม่เคยโดนขโมยของหรือว่าปล้นของเลยนะ แต่ว่าเราก็ได้ข่าวรุ่นพี่อะไรเงี้ยครับ หรือว่าเพื่อนต่างบริษัทอะไรที่เขาไปทำงานแล้วเขาก็โดนปล้นเนี่ย หลักๆก็มาจากการเลือกสถานที่พักผ่อนเหมือนกันว่า เลือกเป็นแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยครับบางที เอ่อมันถูกจริงเนี่ยแต่ว่ามันไม่คุ้มอ่ะมันไม่ปลอดภัยอ่ะเนาะคือบางทีอาจจะไม่ได้ถึงกับชีวิต แต่ว่าทรัพย์สินคอมเรา เงินเราก็หายมันก็ไม่คุ้มนะครับบางที อย่างที่บอกว่าเลือกให้มันพอดีพอดีดีน่าน่าจะดีกว่า ก็ถือว่าวันนี้บอยมาแชร์ ประสบการณ์นะครับ กับการที่ได้พักโรงแรมหลาย ๆ จังหวัดหลาย ๆ ที่นะครับ ว่าเอ๊ะมีวิธีการหรือว่า เทคนิคอะไรที่ทำให้เราประหยัดปลอดภัย แล้วก็ไปทำงานได้อย่างสบายใจในการเลือกโรงแรมดูนะครับยังไงก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ ส่วนที่นี่นะครับ ABLOOM Service เอ่อ Executive Service Apartment ที่กรุงเทพที่สนามเป้าโอเคมากๆเลยใบแนะนำเลยนะให้สิบเต็มสิบเลยยังไง ใครต้องมาทำธุระแถวนี้ก็มาเลือกใช้บริการได้นะครับไปหาขอบคุณมากๆครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ จะเดี๋ยวโควิดต่างๆ น่าจะดีขึ้นแล้วบอยน่าจะได้มีโอกาสไปพักโรงแรมต่างๆ ในแต่ละจังหวัดเยอะขึ้นเดี๋ยวมา ลงคลิปนอนไหนดีอ่ะ อี พี ใหม่ๆ เรื่อยๆนะครับยังไงฝากกดติดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบอยจิรันธนินด้วยนะจ๊ะ มีคอนเทนต์หลากหลายกันเลย เดี๋ยวจะได้มี คอนเทนต์ใหม่ๆ ในปีเสือปี สองพันยี่สิบสอง มาฝากด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ